มองคนที่ร้องไห้ว่าเป็นคนที่อ่อนแอ อ่อนแอก็แพ้ไป ชมแต่งงานมีลูกสาวหนึ่งคน แยกทางกับสามี ชีวิตจมอยู่กับความเครียดแค้นชิงชังและรอวันเอาคืน ตอนนั้นชมก็บอกตัวเองว่าชมจะต้องรวยกว่าเขา ชมจะต้องดี จะต้องเด่นกว่าเขาในทุกๆด้าน แล้วชมก็มุ่งมั่นทุ่มเทให้กับงานอย่างบ้าคลั่งค่ะ ชีวิตในตอนนั้นไม่มีความสุข มีปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแทบทุกคนเลยค่ะ ชมเกลียดแม่ แต่ในความเกลียดของชมก็ยังดูแลแม่อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเขาเป็นแม่ พ่อชมเสียชีวิตตอนชมอายุแปดขวบ แม่ก็จะเลี้ยงดูชมแบบให้เป็นผู้นำครอบครัว ชมจึงกลายเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูง แล้วก็รักน้องชายมากค่ะ ตอนเด็กๆน้องชายน่ารักค่ะ แต่พอโตขึ้นแล้วมีเรื่องชกต่อย มีปัญหามาให้คอยแก้ไขอยู่เรื่อยเลย สุดท้ายชมก็ ทะเลาะกับแม่เกี่ยวกับเรื่องของน้องชาย เป็นสาเหตุให้เราไม่คุยกันร่วมสิบปีค่ะ หลังจากที่ทุ่มเทให้กับงานอย่างบ้าคลั่ง แน่นอนค่ะ เราก็ไม่มีเวลาให้กับลูก ในขณะที่งานของชมกำลังไปได้สวย เมื่อปี สองพันยี่สิบ มีโควิด ลูกสาวชมป่วยค่ะ ชมก็พาเขาไปหาหมอเก่งๆ โรงพยาบาลดังๆ ทำทุกอย่างที่ทุกคนแนะนำ แต่ก็ไม่ดีขึ้น ดูแย่ลงด้วยซ้ำ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยชมตันแล้วค่ะ หมดสิ้นหนทาง ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะปรึกษาใคร จนวันหนึ่งลูกสาวมาบอกว่าอยากไปโบสถ์ ลูกสาวมีคุยกับนักจิตวิทยาค่ะ เขาเป็นคริสเตียนด้วย เขาก็แนะนำว่าให้พาลูกไปโบสถ์ และก็ช่วยจัดหาโบสถ์ใกล้บ้านให้ด้วย ตอนนั้นก็ทนแรงต้านไม่ไหว ก็พาลูกมา ซึ่งตอนแรกคิดว่ามา มาส่ง เดี๋ยวแม่มารับ แต่พอมาถึงโบสถ์ก็เจอบรรยากาศพี่น้องยิ้มแย้มทักทาย ดูทุกคนแววตาเป็นมิตร บรรยากาศเหมือนอยู่ในครอบครัวใหญ่ แล้วก็วันนั้นชมได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆ เขาก็เล่าเรื่องพระเยซูให้ฟัง แต่ว่าในขณะที่เขาเล่านั้น แววตาของเขาดูมีความสุขมาก ความสุขของเขาล้นออกมาหาเรา เราก็รู้สึกว่าเราอยากมีแววตาแบบนั้นบ้างจัง แต่ในวันนั้นก็ยังไม่ได้รับเชื่อค่ะ ขอกลับไปคิดดูก่อน เพราะมีความรู้สึกกังวลใจว่า รอบข้างเราไม่มีใครเป็นคริสเตียนเลย ในช่วงนั้นเนี่ยชมได้ฟังคำเทศนาอาจารย์ บอกว่าให้รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ซึ่งในวันนั้นเนี่ยพระเจ้าก็เร้าหัวใจชมมากว่า ให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง นี่น้องชายแท้ๆให้อภัยเขาซะ ชมก็ตัดสินใจสารภาพบาป กับพระเจ้า หลังจากนั้นชมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาแม่ บอกแม่ว่าแม่ หนูขอโทษนะ ที่ผ่านมาหนูใช้คำพูดทำร้ายแม่มาตลอด ทำให้แม่เสียใจ แล้วก็บอกแม่ว่าหนูจะไปร่วมพิธีบัพติศมา คือการที่หนูจุ่มลงไปในน้ำ หนูตายจากตัวเก่า ตอนที่หนูผุดขึ้นมา หนูเป็นคนใหม่ พระเยซูประทานชีวิตใหม่ให้หนู แล้ว ก็ ขอเบอร์โทรของน้องด้วย หนูจะโทรไปขอโทษน้อง แม่ไม่เข้าใจคำว่า บัพติศมา แต่แม่รู้ว่าจะต้องดีแน่ๆเลย เพราะว่าพี่น้องจะคืนดีกัน ซึ่งแม่เคย ขอร้องให้เราคืนดีกับน้อง แต่ในตอนนั้นเราปฏิเสธ เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ผิด เราจะไม่ขอโทษน้อง เพราะว่าเราเป็นพี่ แม่ให้เบอร์โทรและบอกว่าดีเลยถ้าลูกโทรไปตอนนี้ เพราะว่าน้องชายมีลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคน ชื่อโนอาห์ แล้วเราก็โทรหาน้อง ซึ่งในระหว่างที่รอสายนั้น ก็มีความคิดว่าเมื่อก่อนเราไม่มีเหตุผลอะไรที่จะคุยกับคนแบบนั้นแล้ว เพราะเราตัดขาดความสัมพันธ์การเป็นพี่น้องกันแล้ว ต่อให้เขาตายเราก็ไม่ไปงานศพเขา พอน้องรับสาย ก็บอกว่านี่พี่นะ ตอนนี้พี่เป็นคริสเตียนแล้วนะ พระเยซูให้พี่น้องรักกัน ให้พี่น้องคืนดีกัน พี่ขอโทษนะ ที่เมื่อก่อนพี่พูดไม่ดีกับเธอ น้องก็ตอบกลับทันทีว่าผมก็ขอโทษพี่เหมือนกัน ผมก็พูดไม่ดีและทำไม่ดีกับพี่หลายอย่าง เราก็ร้องไห้ทั้งพี่และน้อง หลังจากนั้นเราก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ หลังจากรับเชื่อชมก็มาโบสถ์เฝ้าเดี่ยวมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า ไปค่ายอธิษฐานขอให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตชมให้ดีขึ้นในทุกๆวัน หลังจากนั้นความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ ชมก็สุภาพอ่อนโยน และอยากคุยอยากพูดอยากถามกับคนมากขึ้น เราก็เข้าใจแม่มากขึ้น ส่วนอดีตสามี ก็เป็นคำอธิษฐานแรกๆที่อธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยลูกด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่า เราจมอยู่กับความเจ็บปวดมันกัดกินหัวใจลงไปลึกมากแล้ว แต่พระเจ้าก็รักชมมากค่ะ พระเจ้าทรงสัมผัสหัวใจที่แตกสลายของชม และถอนรากขมขื่นนั้นออกไป ชมหลุดพ้นจากพันธนาการทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา ทุกวันนี้ชมอธิษฐานเผื่อเขาค่ะ ส่วนอาการป่วยของลูกสาวก็อธิษฐานร้องไห้กับพระเจ้า เราจะแก้ไขปัญหายังไง จนอีกวันหนึ่ง ก็มีสายจากโรงพยาบาลโทรเข้ามา บอกว่ามีคนไข้ ยกเลิกนัดคุณสะดวกมาพรุ่งนี้ไหม ก็ตอบรับทันทีเลยค่ะ ตอนนั้นดีใจมากพอพระเจ้าฟังเรา ชมก็พาลูกไปพบคุณหมอ จากตอนแรกชมสิ้นหวัง ตอนนี้ชมมีความหวังแล้วค่ะ ชมมาถูกทางรักษาถูกโรค ลูกสาวชมค่อยๆดีขึ้นในทุกๆวัน เขาได้อยู่ในทีมนมัสการด้วย เขาได้ทำกิจกรรมดีๆ มีเพื่อนที่ดี มีสังคมดีๆ อาการป่วยของเขาค่อยๆดีขึ้น ตอนนี้เขาแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ แม่ชมบอกว่าขอบคุณพระเจ้า แม่ได้ลูกใหม่ ใช่ค่ะ พระเยซูมาเติมเต็มชีวิตชมให้สมบูรณ์ ชีวิตชมตายแล้วเกิดใหม่ พระเยซูประทานชีวิตใหม่ให้ชม พระเจ้าของชมรักชมมาก พระเจ้าเปลี่ยนหัวใจหินภูเขาของชม ให้เป็นหัวใจที่มีเนื้อและมีสีชมพู แววตาของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนั้นก็คือคุณน็อต วันนี้ชมมีแล้วค่ะ แววตาแห่งสันติสุข ถึงแม้ทุกวันนี้ชมจะร้องไห้บ่อย แต่ก็เป็นน้ำตาแห่งความชื่นชมยินดี ตอนนี้น้องชายคนเล็กของชมก็รับเชื่อแล้วค่ะ จากการที่เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา ชีวิตชมยากมาตลอด ตอนนี้ชมมีพระผู้ช่วยแล้วค่ะ พระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปแทนชม ให้ชมนั้นได้มีความรอด ชมไม่ต้องเดินคนเดียวแล้วค่ะ ชมมีข้อพระคัมภีร์หนุนใจ สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบแปด พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่ใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้สิ้นหวัง ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ